สวัสดีค่ะ วันนี้เอาสวนครัวน้อยมาฝาก อันนี้พริกโตแล้วนะคะ กะเพราเกือบตาย ทิ้งสวนไว้กับฝาบ้าน ถ้าฝนไม่ตกคือตายดับแนวหมดนะคะ แต่ขอบคุณฝนที่ตกลงมา อันนี้เรียกว่าอะไรนะ แมงลัก มาดูถั่วค่ะ มาดูถั่ว ถั่วแบบดก เก็บไปรอบนึงแล้วนะคะ กำเบอเริ่ม ดอกเพียบกำลังจะมา ดอกเพียบเลย ดกมาก เดี๋ยวต้องเก็บไปใส่ตู้เย็นไว้นะคะ ถ้าไม่เก็บเขา เขาก็แก่ เกือบตายนะคะ ถั่วก็เกือบตาย ใบเหลือง ขอบคุณฝน ขอบคุณคุณฝนที่ตกมาให้ ไม่งั้นก็ตายทิ้ง ผักชีตัวหอยทากไม่กินนะคะ แมงก็ไม่กิน แต่เขามากินต้นชิโซะคือแบบ หืม ผูกปาเฟ่มาก ผักแพรวกับขิง ผักแพรว เออ แมงกินนะคะ ไอ้ กราช กราชฮอปเปอร์ เขาเรียกว่าอะไรอะ ตั๊กแตน ตั๊กแตนน้อยเต็มเลย ศัตรูพืช นี่เห็นไหมพี่น้อง ตั๊กแตน เต็มเลย ต้นนี้ก็เกือบตายนะคะ บาซิลี ไอ้ตั๊กแตน ใช่ไหมเนี่ย เนี่ยตั๊กแตน อืม ก็ปล่อยให้เขากินนะคะ เหมือนปลูก <coughs> เหมือนปลูกลงทาน ปลูกแล้วก็ไม่ได้กินนะ ก็จะได้กินช่วงก่อนหน้าหนาวนิดนึง พวกแมงก็จะตายนะคะ ผักก็จะงามมาช่วงหนึ่ง ช่วงที่อากาศเย็นๆ เดี๋ยวเรามาเก็บถั่วกันนะคะ ถั่วดก ช่วงนี้จะจำศีลที่บ้านหนึ่งเดือนนะคะ ไปไหนไม่ได้ ก็กินถั่วตำถั่ววนไป ดกเนาะ ดกมากเลยนะ ดอกก็ขึ้นมาเต็มเลยนะ <coughs> โอเคค่ะ คลิปนี้ไปเก็บถั่วไปตำก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวมาใหม่ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่คือถั่วที่เก็บได้เมื่อกี้นะคะ กำเริ่ม ยาวนะ สมชื่ออยู่นะ ถั่วฝักยาว ครั้งแรกก็เก็บได้ประมาณนี้ค่ะ กินไม่ทันนะคะ ต้องใส่ตู้เย็นไว้ ให้กินหลายวัน ได้กินปีละครั้งก็กินให้สะใจไปเลย นี่ ขนาดนี้เลย เดี๋ยวจะไปกินตำถั่วค่ะ บ๊ายบาย นี่อวดอีกรอบ